เทศบาลนครแม่สอดประชุมมอบนโยบายการทำงานแก่คณะครูผู้ดูแลเด็กและผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในภาคบ่าย โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมอำลาสถาบันของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาวรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดประชุมมอบนโยบายการทำงานแก่คณะครูผู้ดูแลเด็กและผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุม มอบนโยบายการทำงานแก่คณะครูผู้ดูแลเด็ก และผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดโดยมีคณะครูผู้ดูแลเด็ก ผู้ดูแลเด็ก และเจ้าหน้าที่กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจำนวน ห้า ศูนย์ ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดมณีไพรสน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดดอนแก้ว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดดอนแก้ว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดอรัญญเขต และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิดนูรุลอิสลามซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการมอบนโยบายด้านการทำงานของคณะครูผู้ดูแลเด็กและผู้ดูแลเด็กในด้านการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงาน การเตรียมพร้อมการเรียนการสอน การให้ความสำคัญกับผู้เรียน ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะในด้านการศึกษาพื้นฐานของชีวิต และการมีส่วนร่วมกับสังคมและชุมชน ตามมาตรฐานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หก ข้อประกอบด้วย มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มาตรฐานที่ สอง ด้านบุคลากร มาตรฐานที่ สาม ด้านอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย มาตรฐานที่ สี่ ด้านวิชาการและกิจกรรมตามหลักสูตร มาตรฐานที่ ห้า ด้านการมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน และมาตรฐานที่ หก ด้านส่งเสริมเครือข่ายการพัฒนาเด็กปฐมวัย ทั้งนี้เพื่อให้การศึกษาของผู้เรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด มุ่งสู่การเป็นเลิศในสากลต่อไป
เทศบาลนครแม่สอด มอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุล และนายบรรเจิดลาวัลย์รัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่กองวิชาการ และเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ให้บริการมอบเบี้ยยังชีพ ให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดรวมถึงการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ ให้คำปรึกษารับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆจากประชาชน โดยในวันนี้ทางคณะผู้บริหารได้ร่วมพบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุและผู้พิการที่มาในวันนี้ เรื่องของสถานการณ์หมอกควันที่เริ่มมีมากขึ้นในขณะนี้ ซึ่งเกิดจากการเผาสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เกษตร หรือแม้แต่ภายในชุมชน ที่มีการเผาเศษใบไม้ภายในบ้าน ในขณะนี้มีปริมาณหมอกควันมากขึ้น จนทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษา ทางการหายใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น การดูแลตัวเองคือต้องมีผ้าปิดปากอยู่เสมอ และเมื่อมีอาการให้รีบไปหาหมอ เพื่อทำการรักษา เรื่องการจัดตั้งทีมฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด ซึ่งจะเป็นทีมฟุตบอลที่จะมีลูกหลานชาวนครแม่สอดเป็นผู้เล่น มีการพัฒนาไปสู่ระดับประเทศต่อไปในอนาคต เรื่องการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุที่จะจัดให้มีกิจกรรมกีฬาผู้สูงอายุ ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ห้องเพชรชมพูชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา โรงพยาบาลแม่สอด เรื่องปัญหา คนขอทานในเขตเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งปัจจุบันได้มีกฎหมายออกมาแล้ว ในการห้ามไม่ให้มีการขอทานในลักษณะใดๆทั้งสิ้น หากมีการพบเห็นให้แจ้ง ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตาก สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์ห้าห้า ห้าเจ็ดเจ็ด สองศูนย์ห้า จากนั้นเป็นการมอบเบี้ยยังชีพประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยตรวจคัดกรอง สุขภาพพระภิกษุและสามเณรค่ะ
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานสาธารณสุขชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งได้รับมอบหมายสั่งการโดย ดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ให้ออกหน่วยตรวจคัดกรองสุขภาพพระภิกษุสามเณร ประจำปีที่วัดดอนชัย หลังจากที่ทางโรงพยาบาลแม่สอด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ได้มีการประชุมหารือในการจัดทำแผนดำเนินการตรวจคัดกรองสุขภาพพระสงฆ์สามเณรในกลุ่มที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี กลุ่มอายุ สามสิบห้า ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี และกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เพื่อทำการรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลระดับอำเภอ เพื่อวิเคราะห์ปัญหา และวางแผนงานในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์สามเณร โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อและโรคเรื้อรังในแต่ละพื้นที่ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ และเครือข่าย เขตบริการสุขภาพ มีนโยบายโดยจัดให้มีการตรวจสุขภาพทั่วไป และตรวจทางห้องปฏิบัติการ สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือเวชภัณฑ์ ยาสามัญประจำบ้าน รวมทั้งพัฒนาให้พระสงฆ์เป็นอาสาสมัครประจำวัดหรือ อสว ทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถือเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับประชาชน จากกระทรวงสาธารณสุข สร้างสุขภาพ สร้างสังคมไทยให้เข้มแข็ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประเมินสถานะ และดูแลพระสงฆ์สามเณรให้มีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถประกอบศาสนกิจได้ มีระยะการดำเนินการตรวจคัดกรองสุขภาพพระภิกษุสามเณรถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจจัดประชุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ เขตเทศบาลนครแม่สอด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับ ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด จัดประชุมพร้อมจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมสุขภาพให้กับผู้สูงอายุ ชุมชนร่วมใจประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยนายเป็งอินลวง ประธานชุมชนร่วมใจพร้อมนางปราณีอินลวง หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ และนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำผู้สูงอายุชุมชนร่วมใจ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของทางสมาชิกชมรมผู้สูงอายุในครั้งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ การเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ พบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ การเชิญชวนสมาชิกผู้สูงอายุ เข้าร่วมมหกรรม การออกกำลังกายของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ที่ห้องประชุมเพชรชมพู ชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอด ในวันพุธที่ สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมอำลาสถาบันของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ที่อาคารชงโคโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส นายไพรัตน์อินริราย ผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาส ร่วมกันจัดกิจกรรมอำลาสถาบันให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีกิจกรรมในช่วงเช้าหน้าเสาธงที่รุ่นน้องร่วมแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ จากนั้นตัวแทนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกล่าวอำลาสถาบัน และเป็นกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญโดยประธานในพิธี นายไพรัตน์อินริราย ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การจบการศึกษาระดับมัธยม ก็เปรียบเสมือนการวิ่งเข้าเส้นชัยด่านแรก ในการวิ่งแข่งมาราธอนอย่างน้อย ก็เป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จที่ทั้งตัวเราและครอบครัวต่างพึงพอใจ และเสริมกำลังใจให้เราพร้อมที่จะวิ่งเข้าหาจุดหมายข้างหน้า การเรียนรู้สิ่งรอบๆตัว การเรียนรู้ที่จะทำงานและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อย่างมีมิตรภาพ และการค้นหาทำความรู้จักกับตัวตนของเรา เป็นความสำเร็จที่พวกเราทุกคนบรรลุมาได้ และควรค่าที่จะภูมิใจ ซึ่งการจัดกิจกรรมอำลาสถาบันในครั้งนี้ เพื่อสร้างความผูกพันระหว่างสถานศึกษาครูและลูกศิษย์ เพื่อให้นักเรียนที่จบการศึกษาชั้นสูงของโรงเรียน ได้แสดงความรัก ความผูกพัน ความกตัญญูกตเวทีต่อคณะครู และสถาบัน มอบประกาศเกียรติคุณแก่นักเรียนที่ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไป
นักเรียนอนุบาล โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เดินทางไปทัศนศึกษาที่อุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ทีปังกรรัศมีโชติค่ะ
เด็กนักเรียนระดับปฐมวัยชั้นอนุบาลสองจำนวนสี่ห้อง หนึ่งร้อยสิบสาม คน ได้เดินทางโดยการสนับสนุนรถจากกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด ไปยังอุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ทีปังกรรัศมีโชติ โดยนายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการสถานศึกษาพร้อมด้วย รองผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมสังเกตการณ์โดยการนำของนางประนอมบุญยเสนา หัวหน้าแผนงานวิชาการระดับชั้นปฐมวัย และครูผู้สอนนักเรียน ประจำชั้นอนุบาลสอง พร้อมด้วย นักเรียนอนุบาลในช่วงอายุ ห้าถึงหก ขวบปี เข้าชมห้องฉายดาว ห้องชมภาพยนตร์ สี่ ดี ห้องแสงและเงา และการศึกษาประเภทของไดโนเสาร์ที่เด็กๆชื่นชอบ นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้สอดแทรกการบันเทิง พร้อมกันอีกด้วยโดยวัตถุประสงค์ของการทัศนศึกษาในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน เห็นคุณค่าของการเรียนวิทยาศาสตร์ ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยเชื่อว่าการเรียนรู้ของเด็กนั้น เกิดจากการที่นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม และบุคคลรอบตัว ภายใต้บรรยากาศที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีนอกเหนือจากการเรียนรู้ในห้องเรียน
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ร่วมกับ นพค สามสาม สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ค่ะ
ที่บ้านเลขที่ ห้าร้อยแปดสิบหก หมู่ เก้า ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม หรือนพค สามสิบสาม พร้อมด้วยอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพมตาก ได้สร้างบ้านให้กับนางน้อยเพียรธัญกิจ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี หญิงชราที่ไร้ญาติขาดมิตร ไร้ที่อยู่อาศัย จึงได้ทำการเข้าช่วยเหลือ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เป็นการช่วยเหลือคุณยายน้อยให้มีชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการสอบถามประวัติทราบว่า คุณยายน้อยเคยอาศัยอยู่ที่จังหวัดราชบุรี กับสามีแต่ไม่มีบุตร ต่อมาเมื่อสามีเสียชีวิต จึงเดินทางมายังอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อตามหาญาติของตนเอง แต่ทราบในภายหลังว่า ญาติของตนเสียชีวิตแล้ว ตนเองจึงไร้ที่พึ่งพิง และได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆในครั้งนี้
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่สอดนิวส์ ดอท คอม ดิฉันนางสาววรภาพลุตันสวัสดีค่ะ